อุ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ ปึ๊ก ห้าชมพูมาเพื่อน ชมพู ไม่มาอาจารย์ จิรพัฒน์ไม่มาอาจารย์ ล้างเกลือก่อน เดี๋ยวเข้าทางนี้แล้วกัน เปิดสเกลล้างเกลือ2ตัวฮะสเกลล้างเกลือก่อน ชึบชึบชึบสเกลล้างเกลือไป อุ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ ปึ๊ก เมื่อกี้เห็นอะไรเปล่าเพื่อนๆ เปิดสเกลจะได้ iconic แล้ว เปิดสเกลจะได้ iconic ครับผมเมื่อกี้กระพริบชมพูเฉยเลย เอาแล้ว มีใครมองทันไหมเมื่อกี้มีใครแบบเห็นเหมือนผมไหม อุ้ย อุ้ย มีใครเห็นเหมือนผมหรือเปล่าผมไม่ได้ตาฝาดแน่ๆต้องมีพยานไหนใครเห็นชมพูบ้างเมื่อกี้ เฮ้ยแต่ผมเปิดสเกลเฮ้ย อย่างชอบเลยผมเลยอย่างชอบ สุดยอดตบมือ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ